สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหายาตราทางชลมารคณวัดอรุณราชวราราม
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปยังท่าวาสุกรีเพื่อประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคณวัดอรุณราชวรารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารโดยเสด็จในการนี้ด้วย ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าวาสุกรีกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและนางชนาการธีระเวชพลกุลประธานศาลฎีกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังสะพานฉนวนประจำท่าเทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะผู้บัญชาการขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลพระกรุณารายงานจำนวนเรือและกำลังพลเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จประทับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ ในเรือตีกรับฝีพายถวายบังคมพลเรือโทสมบัติจูถนอมผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลพระกรุณารายงานจำนวนฝีพายประจำเรือพระที่นั่งว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลงนายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเคลื่อนขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
จากนั้นว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลงในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเคลื่อนขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครับ
จากนั้นพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังรับพระบรมราชโองการแจ้งในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ให้ยาตราขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เมื่อเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เคลื่อนออกจากท่าวาสุกรีเพื่อเข้าริ้วขบวนกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงมาร์ชธงชัยเฉลิมพล ชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึกสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่และกองชนะประจำเรือพระราชพิธีประโคมขึ้นพร้อมกัน จากนั้นขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเคลื่อนจากท่าวาสุกรีตามชนวิถีท้องน้ำเจ้าพระยาไปยังท่าวัดอรุณราชวราราม ในพระราชพิธีที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและจัดขึ้นอย่างสง่างามสมพระเกียรติขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยเรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ลำจัดขบวนเป็น ห้า ริ้ว สาม สาย ความยาว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมตร ความกว้าง เก้าสิบ เมตร ใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนเรือพระราชพิธีรวม สองพันสี่ร้อยสิบสอง นาย มีเรือพระที่นั่งสี่ลำได้แก่เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นเรืออัญเชิญผ้าพระกฐินเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เป็นเรือที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารและเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุวรรณรัชกาลที่เก้าเป็นเรือพระที่นั่งสำรองนอกจากนี้ยังมีเรือพระราชพิธีอื่นเช่นเรือรูปสัตว์เรือดั้งเรือแซงเป็นต้น ตลอดเส้นทางที่ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคผ่านลำน้ำเจ้าพระยาไปยังวัดอรุณราชวรารามมีประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจำนวนมากต่างสวมเสื้อเหลืองและโบกธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และธงชาติไทยเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆเพื่อประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ามาโดยตลอด
สอง ศีล ทั้ง สอง สัตว์ จึง
ครั้นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เทียบท่าฉนวนน้ำหน้าวัดอรุณราชวรารามนายเรือตีกรับฝีพายถวายบังคมแตรเดี่ยวเรือแตงโมเป่าเพลงคำนับพร้อมกัน จากนั้นเสด็จขึ้นท่าฉนวนน้ำหน้าวัดอรุณราชวรารามกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีผู้บัญชาการขบวนพยุหยาตราทางชลมารคกราบบังคมทูลพระกรุณารายงานพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จขึ้นสะพานฉนวนน้ำหน้าวัดอรุณราชวราราม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าที่หน้าอาสน์สงฆ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธธรรมมิสราชโลกธาตุดิลกพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงกราบ ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานเจ้าพนักงานภูสามาลาจากนั้นเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกร ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิมแล้วทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรม เมื่อพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเกียรติวิสุทธิ์เพชรหมื่นวัยผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่กราบบังคมทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์ในโอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามถวายพระพุทธนฤมิตจำลองขนาดหน้าตักเก้านิ้วเนื้อทองคำและเนื้อเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระพุทธนฤมิตจำลองขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วเนื้อทองคำและเนื้อเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และถวายพระพุทธนฤมิตจำลองขนาดหน้าตัก สามจุดห้า นิ้วเนื้อทองคำและเนื้อเงินแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสร็จแล้วทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระพุทธนฤมิตพระพุทธรูปฉลองพระองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงกราบ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงกราบแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ
และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชศรัทธาและทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนาได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างเนืองนิดเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
ทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรง ราม และวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ
ยี่สิบแปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน
ในปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ทรงส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาของพระสงฆ์ในประเทศไทย
ณวัดอรุณราชวรารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครซึ่งนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่พสกนิกรทุกหมู่เหล่า
กำหนดขึ้นเป็นเก้า ประโยคค่ะ ต่อมาโปรดเกล้าให้ฉลองวัดอรุณราชวราราม และสังคายนาบทสวดมนต์เป็นต้นค่ะ
จะได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลทั้งยังได้ร่วมชื่นชมความงดงามของขบวนพยุหยาตราทางชลมารคตามโบราณราชประเพณีอันกอบด้วยศาสตร์และศิลป์อันเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติถึงความงดงามตระการตาของขบวนเรือ
สมเด็จ